ไม่คิดว่าที่พักที่ตัวเองมาพักอยู่ที่นี่จะมีทางเดินที่ลำบากมากๆเลยนะคะ เป็นที่พักรีสอร์ท ที่คีรีวงค์ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จอยมารีวิว อ่าที่พี่จอยพักนะคะ เป็นทางเดินที่แคบมากๆ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะลำบากอย่างนี้นะคะ คือว่าเราจองที่พัก อ่าจากอ่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ที่พักนอนกันสามคนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ทางเดินก็จะแคบๆ เดินเข้ามาแบบนี้เอารถจอดไว้ข้างล่างนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะเดินไกลขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆก็ชมดูนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงกลางคืนที่พี่จอยเดินมานะคะ เข้าที่พักนะคะ ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะคะ ไกลยังไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นทางเปลี่ยวด้วยนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นอ่าเจ้าของกิจการน่าจะเป็น เป็นสวนของเขานะคะ แต่ว่าร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นทางแคบๆแบบนี้เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินก็ยังไม่ถึงสักทีนะคะเพื่อนๆ ก็แบบนี้พี่จอยมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าพี่จอยจะถึงห้องพักยังไงนะคะ ก็เดินกลับไปนะคะ เดินกลับไปแล้วก็ไป ตั้งต้นใหม่ เขาก็บอกให้เดินแบบนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะมาถึงที่อ่าตีน อ่าเรียกว่า ตีนภูเขาก็แล้วกัน <laughs> ตอนนี้พี่จอยก็จะได้เดินปีนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่คิดว่าจะไกลนะคะ แต่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่พักตรงนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าคีรีวงศ์นะคะ เป็นคีรีวงศ์ อ่าที่คีรีวงศ์อำเภออ่าลานสกานะคะ เป็นที่พักแล้วก็เป็นที่เที่ยวยอดฮิตนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ คือไม่เป็นเป็นการปีนขึ้นเขานะคะ เป็นภูเขา แล้วก็ในสวนรีสอร์ทของเขาเนี่ยก็จะมีปลูกผลไม้รากไม้นะคะ แต่ว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พอขึ้นมาถึงข้างบนก็สดชื่นนะคะ สดชื่น นี่ค่ะ ปีนขึ้นมาเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ยังยังนะคะ ยังไม่ถึงนะคะ เข้าใจผิดว่าจะเป็นบ้านหลังนี้หรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นบ้านคนงานนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ขึ้นมาแล้วก็ก็ต้องรีบเดินออก เพราะว่ามีคนงานออกมานะคะ ก็ปีนขึ้นไปอีกนะคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะสามคนเรามาวันนี้สามคนนะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่กลางสวนเลย แล้วก็กลางสวนเป็นเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาย่อมๆที่แต่ทางเดินเขาทำให้ดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะแคบนะคะ แต่ก็พอเดินได้นะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นที่พักที่อ่าเดินขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าขึ้นมาถึงข้างบนก็สดชื่นนะคะ หายเหนื่อยเป็นตอนกลางคืนนะคะ แล้วพรุ่งนี้พี่จอยจะรีวิวมาให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ วันนี้พี่จอยขอพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ